بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على نبينا محمد الداعي إلى الحق وإلى صراط مستقيم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. صدق الله العظيم. ขอความสุขความสันติ ความเมตตาปราณี จากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงตกแก่พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่าน ขอชุกรต่อพระองค์ ที่พระองค์ได้ทรงโปรดให้ผมและพวกท่านได้มีชีวิตอยู่จนถึงวันศุกร์นี้อีกครั้งหนึ่ง ข้าพเจ้าขอเตือนตัวเองและพวกท่าน ให้ตักวาต่ออัลลอฮ์ อิตตะกุลลอฮ์จงจำเกรงอัลลอฮ์ ด้วยกับการปฏิบัติในสิ่งที่พระองค์ทรงสั่งใช้ และออกห่างจากสิ่งที่พระองค์ทรงสั่งห้าม ทำง่ายๆครับสองสิ่ง แค่นี้ก็เป็นผู้ยำเกรงแล้ว แต่ลองสำรวจตัวเองซิว่าเราได้ทำ สิ่งที่พระองค์ทรงสั่งใช้ อยู่ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานและสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถูกต้อง ครบถ้วนหรือไม่ และออกห่างจากสิ่งที่เป็นมักซิยะห์เป็นความชั่วร้าย เป็นสิ่งที่เป็นความชั่วมุงกัรทั้งหลายเนี่ยเราได้ออกห่างไหมละเลิกไหมสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยอายุเราก็มากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมันควรจะเลิก ควรจะ ละทิ้งมันไปมั่งอย่าให้มันติดตัวเราไป มันจะติดตัวเราไปจนถึงตายเลยหรืออย่างไรเพราะนั้นตรงนี้เราให้ทบทวนแต่ละคน ว่าเรามีอะไรที่ ควรจะต้องละเลิกบ้าง หยุดละเลิกนะครับ ท่านพี่น้องศรัทธาที่รักทุกท่าน ทุกวันนี้ปัญหาสังคม มากมาย ส่วนหนึ่งหรือส่วนใหญ่ด้วยซ้ำ ปัญหาที่เกิดขึ้นในโลกมนุษย์ ที่เกิดจาก น้ำมือมนุษย์เนี่ย มันเป็นผลมาจากอีหม่าน การศรัทธามันอ่อนมันถึงเกิดการกระทำที่ชั่วร้ายการกระทำที่ไม่ดี ต่างๆเกิดขึ้นมากมาย ละทิ้ง ชะรีอะห์ของ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง และที่สำคัญ อาจจะมีปัญหาเรื่องอะกีดะห์ด้วยซ้ำไป เรื่องเตาฮีดการยึดมั่นในอัลลอฮ์ อย่างแท้จริงหรือไม่ เพราะถ้าเขายึดมั่นแท้จริงในอัลลอฮ์แล้วก็เขาไม่กล้าทำความชั่วหรอกเขาละทิ้งมันไปหมดแล้ว แล้วก็ ต้องการที่จะ ทำความดีตลอดเวลาด้วยซ้ำไปเพราะรู้ว่า เวลาของเขาอาจจะมีไม่มาก เพราะฉะนั้นนี่คือมุมินที่จะต้อง พินิจพิจารณาพิเคราะห์ตัวเองนะครับว่าเป็นอย่างไรเราเป็นผู้ศรัทธาที่แท้จริงไหม ปัญหาที่เกิดขึ้นที่พวกเราทำทุกวันนี้ เป็นเพราะอีหม่านเราอ่อนใช่ไหมเป็นเพราะอะกีดะห์เตาฮีดเราไม่มั่นคงในอัลลอฮ์ใช่ไหมเราเชื่อไหมว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้า อัลลอฮ์สั่งอะไรเราทำจริงๆห้ามอะไรเราก็ไม่ทำ ถ้าทำอย่างนี้สังคมดีขึ้นแน่ เพราะฉะนั้นทางแก้หนึ่งของปัญหาสังคมปัจจุบันคือการ เพิ่มอีหม่านที่พวกเรา แก้ปัญหาด้วยที่ตัวของเราเองก่อน แล้วไปถึงครอบครัวแล้วคนรอบข้างแล้วก็สังคม ถ้าไม่ได้เริ่มต้นที่ตัวเราเองไม่มีทางที่จะแก้ปัญหาได้ เพราะตัวเองคุณยังเลิกไม่ได้เลย คุณยังทำสิ่งที่บาปที่อัลลอฮ์ทรงห้ามไว้ยังไม่ละเลิกเลย แล้วคุณไปเตือนคนอื่นก็ทำ สังคมจะแก้ได้ยังไงเพราะนั้นแก้ที่อีหม่านแก้ที่เตาฮีด การศรัทธาการให้ความ เอกภาพต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวคือไม่ สักการะตอวูต ไม่เชื่อมั่นในตอวูตละทิ้งตอวูตทุกอย่าง ซึ่งเรื่องนี้ต้อง บอกว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญยิ่งนะครับการใช้ชีวิตอยู่ใน โลกดุนยาเนี้ยเรามาดูตัวเราเองซิว่า เราเป็นพวกดุนยานิยมไหม นิยมกับของดุนยากินอาหารอร่อยๆ เสื้อผ้าราคาแพงรถหรูๆซื้อรถใหม่มารถเก่าก็ยังใช้ได้ บ้านช่องสร้างให้มันใหญ่โตทรัพย์สินสะสมไว้ชื่อเสียงวงตระกูลเมื่อมีทรัพย์สินแล้วตอนนี้ก็เอาชื่อเสียงชื่อเสียงเสร็จ ต้องการความดังต้องการเกียรติยศต้องการยศถาบรรดาศักดิ์ นี่ก็คือดุนยานิยมทั้งหมดเลย เราเป็นอย่างนั้นไหม ถ้าเราคิดเรามี ละเลิก ลงบ้าง เพราะ ในไม่ช้าในอนาคตเราต้องกลับไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแน่นอน ท่านพี่น้องศรัทธาที่รักทุกท่านครับ ผมได้มีโอกาสได้ไปร่วมสัมมนา ของสถานทูตซาอุดิอาระเบียที่วันเสาร์ที่ผ่านมา มีพวกเรา บางคนก็ได้ไปร่วมด้วยนะครับ ซึ่ง ในช่วงสุดท้ายเขาให้ผู้ที่เข้าร่วมสัมมนาแสดงความเห็นก็มีท่านหนึ่งนะแสดงความเห็นซึ่งทำให้ผมประทับใจมากก็คือว่า เขาบอกว่าการศึกษาของอิสลามเนี่ย มันยังไม่ พัฒนาเท่าที่ควรโดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำกุรอานนำข้อเท็จจริงความจริงจาก ศาสนาในกุรอานในสุนนะนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเอามา ศึกษาและก็วิเคราะห์และก็พัฒนา เขาบอกว่าทฤษฎีของเซอร์ไอแซคนิวตันเนี่ย ที่จริงอยู่ในสุเราะห์อัลฟีล ใครอยากจะรู้เนี่ยมาถามเขา ได้เลยเขาจะบอกว่าอยู่ตรงไหน จากจุดนี้เองที่ทำให้ผม ได้ความคิดว่าคุตบะฮ์วันนี้ก็คงน่าจะพูดเรื่องที่ มันใกล้ตัวมันเป็นเหตุการณ์ปัจจุบัน ที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้คือประมาณ 2-3 สัปดาห์ ที่มีนักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งชื่อว่าไลโก้เนี่ย นะครับชื่อมันเป็นคำย่อไลโก้มาจากคำว่า Laser Interferometer Gravitational Wave Observatory เป็นองค์กร ที่ มีใช้ทุนมหาศาลเลยหมื่นล้านกว่าบาทนะครับมีเครื่องอันเนี้ย มีเครื่องที่วัด คือมันเป็นการเฝ้าสังเกต คลื่นความโน้มถ่วง โดยใช้การ แทรกสอดของ เลเซอร์ ชื่อมันยาวนะครับมันเป็นเครื่องมือที่มีลักษณะเป็น เหมือนแขน90องศานะครับ แขนข้างหนึ่งจะประมาณ4กิโลนะครับแล้วก็ยิงด้วยแสงเลเซอร์ นะครับผ่านท่อผ่านสุญญากาศที่เขาทำสุญญากาศแล้วก็ทำระบบความเย็นไม่ให้มีความร้อนมาตกกระทบที่ทำให้ผล เป็นการยิงแสงเลเซอร์แล้วก็ถ้าขึ้น ไอ้ gravitational wave คือคลื่นความโน้มถ่วงมาเนี่ยก็สามารถที่จะมาแทรกสอดกันแล้วสามารถวัดค่าได้ แล้วในสุดเขาค้นพบ ว่ามันมี คลื่นความโน้มถ่วงจาก แบล็คโฮลหลุมดำ สองหลุมที่มัน หมุนเวียนเข้าหากันจนกระทั่งรวมเป็นหนึ่ง ซึ่งอยู่ห่างจากโลกเราประมาณ 1,300 ล้านปีแสงไกลมากเลย แต่การที่มารวมตัวกันเนี่ยมันทำให้มวลมันสูญสลายไป ลดน้อยลงซึ่งเป็นผลทำให้พลังงาน มันเกิดเป็นพลังงานเป็นคลื่นเหมือนกับเราโยนหินไปลงในน้ำเนี่ยมันก็เป็นคลื่นก็เป็นระลอกออกมา จาก จุดนั้นมาถึงโลกเราเนี่ยอ่อนมากแต่เขาก็วัดค่าได้แล้วเขาก็แสดงความดีใจว่าได้รับความสำเร็จในการที่จะพิสูจน์ทฤษฎีหนึ่งของ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ ถือว่าเป็นชัยชนะถือว่าเป็นกุญแจบางคนบอกเป็นกุญแจที่จะไขไปสู่ความรู้ในจักรวาล ซึ่ง ถามว่าเรามีความรู้สึกอย่างไร เราในฐานะผู้ศรัทธาเนี่ย เราได้รับอะไรมั่งสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกนี้ไม่ได้ความบังเอิญนะ ผมพูดมาหลายคุตบะฮ์แล้วมันเป็นเจตจำนงของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ทรงให้เราได้รับรู้ ต้องการทดสอบเราว่าเราจะมี อีหม่านเพิ่มขึ้นไหม มีอะไรได้อะไรมากขึ้น เพื่อให้กระจ่างในเรื่องนี้เพราะบางคนก็ยังงงๆอยู่ ทฤษฎีของไอน์สไตน์เนี่ยก็คือทฤษฎีสัมพัทธภาพ พิเศษก็สุดแล้วแต่นะครับก็คือ ไอน์สไตน์ได้มีหลักการใหญ่ๆสองเรื่องนะที่ผมอยากจะมาพูดก็คือเรื่อง space time ก็คือการอวกาศเข้าใจยากนิดหนึ่ง ปกติเนี่ย คนจะเห็นนักวิทยาศาสตร์จะบอกว่ามันมี3มิติก็คือกว้างยาวลึกนะครับ แต่ไอน์สไตน์คิดไม่เหมือนชาวบ้านบอกว่ามีมิติหนึ่งคือมิติที่4ก็คือ time เป็น space time เป็นการอวกาศที่ช่องว่าง ไอน์สไตน์ไม่ได้คิดว่าการที่โลกหรือดวงดาวเนี่ย มันมีแรงดึงดูดเข้าหากัน เขามีแรงดูดกัน แต่เขาคิดว่าการที่สิ่งใหญ่ๆเช่นโลกหรือดวงอาทิตย์มีมวลหนักๆเนี่ย พอมันมีมวลหนักอยู่ใน space time เนี่ยมันจะทำให้ เวลา มันยืดออก มองไม่เห็นภาพ คือ เขาเปรียบการอวกาศ space time เนี่ยเหมือนกับตะข่ายที่เป็นยางยืดสามารถยืดหดได้เมื่อมีมวลมาลงที่ ยางยืดเนี้ยมันก็จะทำให้ยางนั้นยืดลงไป ทำให้บริเวณรอบๆนั้นน่ะ ถูกยืดออก แต่ในขณะนั้นก็ทฤษฎีสัมพัทธภาพก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างในเอกภพย่อมมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน ที่เราเคยมีสุภาษิตว่าเด็ดดอกไม้ยังสะเทือนถึงดวงดาว ตอนนี้มันก็เป็นใกล้เป็นจริงแล้วคือสิ่งที่เกิดอยู่ ในจักรวาลนั้นน่ะมีผลต่อเรา มีผลต่อเราแต่เราไม่รู้เองว่าเป็นอะไรที่มันมีปัญหาเรื่อง สภาพแวดล้อมสภาพธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงไปตอนนี้ก็เริ่มจะรู้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เรื่อง Space and Time เนี่ยเขาพูดถึงว่า เวลา ในแต่ละจุดอย่างเช่นในโลกกับเวลานอกโลกนั้นไม่เหมือนไม่ตรงกันไม่เท่ากัน โดยการทดลองจะใช้นาฬิกาอะตอมซึ่งเป็นนาฬิกาที่มีความเที่ยงตรงแม่นยำมากที่สุดเพราะใช้การเคลื่อนที่ของอะตอมของสสารชนิดหนึ่งนะครับซึ่งนักวิทยาศาสตร์บอกว่าความเที่ยงตรงมันก็คือว่า เวลาถึงล้านปีมันจะคลาดเคลื่อนเพียง1วินาทีเท่านั้นเขาเอานาฬิกาอะตอมไป มาตั้งที่โลกเครื่องหนึ่งแล้วไปตั้ง ที่อวกาศผลปรากฏเวลาเดินไม่ตรงกัน ไม่เท่ากันนะครับ ฉันใดกับฉันนั้นนะครับเวลาเราสมมุติว่าไอน์สไตน์บอกว่าถ้าเราเกิดไป อยู่บนยานอวกาศที่ขับเคลื่อนด้วยกับความเร็วเท่ากับแสง เวลา1นาทีกับเราถีบจักรยานอยู่บนโลก1นาทีถามว่าความรู้สึกจะเหมือนกันไหม เวลามันจะไม่เหมือนกัน นี่ก็คือทฤษฎีของไอน์สไตน์นะครับในเรื่อง Space Time ซึ่งมีการพิสูจน์นะครับที่จริงแล้วมันใกล้ตัวเรามากนะ แม้แต่ในมือถือในเราเองเนี่ยก็ยังใช้ทฤษฎีของไอน์สไตน์เรื่อง Space Time เลยเพราะว่าเราเวลาเราเปิด Google Map ในมือถือเนี่ยมันต้องใช้ดาวเทียมถ้าดาวเทียมดวงเดียวเนี่ยเวลาเราส่งข้อมูลว่าพิกัด GPS ของเราอยู่ตรงไหนเนี่ยจากส่งจากดาวเทียมที่อยู่นอกโลกมาที่ตัวเราเนี่ยมันก็จะคลาดเคลื่อนเพราะเวลามันต่างกัน ซึ่งมันจะต้องให้คลาดเคลื่อนเป็นกิโลเลยนะแต่ในการทำ Google Map เนี่ยก็จะใช้ดาวเทียมถึง3ดวงเพื่อที่จะเฉลี่ยหรือว่า อะไร ทำ ประมวลผลให้ได้มีค่าที่เชื่อถือได้มั่นคงมากกว่านะครับนี่ก็ชี้ให้เห็นถึงการใช้ทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ในเรื่องหนึ่งนะครับอีกเรื่องหนึ่ง หลังจากนั้นก็คือว่าเมื่อมี Space Time เกิดขึ้นในจักรวาล นะครับ มวลที่มีน้ำหนักย่อมทำให้เกิด เวลาที่ยืด หดนะครับ อย่างกรณีของหลุมดำสองหลุมที่รวมกันแล้วนะครับมันรวมกันปั๊บมวลมันเปลี่ยนมันก็ทำให้เกิดขึ้นพลังงานมาจนถึงโลกนะครับนี่ก็เป็นคลื่นโน้มถ่วงนะครับเป็นคลื่นโน้มถ่วงที่ไอน์สไตน์พยายามที่จะ เขียนอธิบายผลซึ่งไลโก้เพิ่งพิสูจน์ได้ เมื่อไม่กี่ สัปดาห์นี้เองเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ชี้ให้เห็นว่า วิทยาการมันพัฒนาขึ้นถามว่าเราได้อะไร เราได้อะไรเรามีอิหม่านเพิ่มขึ้นไหมสำหรับพวกเรามุมินหรือเราเห็นว่าเรื่องนี้ วิทยาศาสตร์มันก้าวไปเรื่อยๆในสุด มันจะก้าวไปจนกระทั่งไม่เชื่อในพระเจ้าหรือเปล่า เราคิดอย่างนั้นไหมวิทยาศาสตร์มันพัฒนาขึ้นเท่าไหร่ ความเชื่อในพระเจ้าน้อยลงใช่หรือเปล่า เพราะนั้นตรงนี้มันเป็นจุดทดสอบของมุมินเราที่เราจะต้องศรัทธา ในพระเจ้าเนี่ยเราจะต้องมีความศรัทธาอย่างไร เราหันมาดูหลักฐานหันมาดูบทบัญญัติของศาสนา กันหรือไม่ในเรื่องนี้มีอยู่ในซูเราะห์ อัลฟุซิลัตอายะห์ที่53อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ซะนุรีฮิมอายาตินาฟิลอาฟากิวะฟีอันฟุซิฮิม ฮัตตายะตะบัยยะนะละฮุมอันนะฮุลฮัก อวลัมยักฟิบิร็อบบิกะอันนะฮูอะลากุลิชัยอินชะฮีด ความว่าเราหมายถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำให้พวกเขาได้เห็น จะทำให้พวกเขาได้เห็น บรรดาสัญญาณ ทั้งหลายของเรา จาก สถานที่อันไกลโพ้นอาฟาก สถานที่อันไกลโพ้นบางตัฟซีรบอกว่าคือจักรวาล วะอัมฟุซฮิมและในตัวของพวกเขาสัญญาณนี้ทั้ง จักรวาลและก็ในตัวของพวกเขาจะให้เห็นเรื่อยๆจนกระทั่งจะเป็นที่ประจักษ์แจ้งแก่เขาว่าอัลกุรอานนั้นน่ะ เป็นความจริง และ ยังไม่เพียงพออีกหรือที่พระผู้บานของท่านนั้นน่ะ ทรง เป็นพยานในทุกๆสิ่ง ที่เกิดขึ้นมาที่ปรากฏขึ้นมาไม่พออีกหรือที่เราจะเชื่อในพระองค์ สำหรับในเรื่อง Space and Time Space Time เนี่ย ในมหาคัมภีร์อัลกุรอานในซูเราะห์อัสซัจดะห์ อายะห์ที่5และอายะห์ที่6บอกว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ยุดับบิรุลอัมรมินัสสมาอิลัลอัรฎิ ซุมมะยะรุจุอิลัยฮิฟียามิน กานะมิกดารุฮูอัลฟะซะนะติมมิมมาตะอุดดูน ซาลิกะอาลิมุลฆอยบิวัชชะฮาดะติลอะซีซุล รอฮีม ความว่า ในการบริหารกิจการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ในการบริหารกิจการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จากฟากฟ้าสู่แผ่นดิน และหลังจากนั้น การงานจากแผ่นดินจะถูกนำไปสู่ฟากฟ้า ในวันหนึ่ง เทียบได้กับการกำหนด ของมันนั้นเทียบเท่ากับ 1,000 ปี ตามการคำนวณของ พวกเจ้า การมิกดารูอัลฟาสนะติมมิมมาตะอุตตะอัดดูน อัลเลาะห์ตะอาลาบอกแล้วว่าการเวลาในโลกกับการเวลาในฟากฟ้าไม่เหมือนกัน วันหนึ่งเท่ากับ 1,000 ปี แต่เราไม่เคยไปดูเราไม่เคยไปรู้ เราไม่เคยต่อยอดเราไม่เคยเอามาวิเคราะห์เหมือนกับที่ไอน์สไตน์ก็ทำ เหมือนกับที่นิวตัน เห็นแอปเปิลตกมาก็คิดถึงแรงดึงดูดแต่เราไม่รู้เราไม่สนใจ ในซูเราะห์ฟีลมีแล้วก็คือนกอาบาบินทิ้งหิน ซิดจีนเนี่ยที่เป็นดินแข็งเนี่ยลงมาที่กองทัพช้างจนกระทั่ง แตกสลายเหมือนกับใบไม้ที่ถูกกัดกิน แต่เราไม่ได้คำนึงเราไม่คิด นอกจากนั้นในซูเราะห์อัลฮัจญ์อายะห์ที่47 อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วะยัสตะจิลูนะกะอานิลอาซาบ วะยัสตะจิลูนะกะบิลอาซาบ และพวกเขาจะเร่งเร้าเจ้าเกี่ยวกับการลงโทษ วะไลยุคลิฟัลลอฮุวะดะ แต่อัลลอฮ์นั้นไม่ทรงบิดพลิ้วในสัญญาของพระองค์ วะอินนะเยามันอินดะร็อบบิกะ และแท้จริงวันหนึ่งนะอัลลอฮ์นั้น นะผู้อภิบาลของเจ้านั้น กะอัลฟิซะนะติมมิมมาตะอัดูน กะอัลฟิซะนะติมมิมมาตะอัดูน เท่ากับ 1,000 ปี ตามเวลาที่พวกเจ้านับ สองอายะที่ตรงกัน ว่า1วันนะอัลลอฮ์นั้น เท่ากับ1,000 ปีในโลกมนุษย์ นอกจากนั้นจะมีอีกอายะหนึ่งซูเราะห์อัลมาอาริจอายะที่4ใครจำไปเปิดดูได้นะครับซูเราะห์อัลมาอาริจบอกว่า ตะรุจุลมลาอิกะตุวัรรูฮุ อิลัยฮิ ฟีเยามิน กานะมิกดารุฮู คอมซีนะอัลฟะซนะ ซูเราะห์อัลมาอาริจอายะที่4บอกว่า บรรดามาลาอิกะฮ์และรูฮ์ในนี้หมายถึงจิบรีลท่านจิบรีลนั้น จะนำการงานจะไปสู่ พระองค์ ตันจูอิไลฮิไปยังพระองค์นั้นจะขึ้นไปสู่พระองค์นั้นน่ะ จะขึ้นไปสู่พระองค์นั้นน่ะ เป็นเวลาเท่ากับ คอมซีน50,000 ปีก็คือ 50,000 ปี ในเวลาโลกดุนยานั่นเอง สามอายะเนี่ยชี้ให้เห็นถึงว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอกในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานแล้วว่าเวลาในโลกดุนยากับเวลาในฟากฟ้านั้นแตกต่างกัน นะครับเป็นสิ่งที่ อยู่ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานที่พระองค์ทรงบอกมาแล้วเมื่อ 1,400 ปี ไอน์สไตน์เพิ่งคิดค้นทฤษฎีนี้ เมื่อต้นศตวรรษที่ 20 คือปี 1905 แค่นั้นเอง แต่เราเองมาตั้งแต่ 1,400 กว่าปีมาแล้วแต่เราไม่ดูเราไม่เคยเข้าใจในอายะนี้นะครับ นี่เป็นสิ่งที่ตัวอย่างหนึ่งที่ผมจะชี้ให้เห็นว่า สิ่งต่างๆในโลกนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นการทดสอบของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ต้องการให้พวกเราได้มีเพิ่มพูนอีหม่าน ให้เรา ศรัทธาในองค์มากยิ่งขึ้น สำหรับมุมินแล้วทุกๆคนนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ มันไม่ใช่เหตุบังเอิญมันเป็นพระประสงค์ของพระองค์ และนี่เป็นเพียงจุดหนึ่งเท่านั้นเองเพราะนักวิทยาศาสตร์ยังไม่รู้อะไรอีกมากเลยเขาบอกว่าที่ความรู้ในเกี่ยวกับจักรวาลนั้นมีแค่ไม่เกิน 3% เขายังมีอีกอย่างอื่นมากมายที่มนุษย์ไม่รู้ไม่ว่าจะเป็น ไอ้ supermassive black hole ที่อยู่ในกาแล็กซี่ของเราเนี่ยยังไม่รู้เลยว่ามันจะทำมีผลปฏิกิริยาอะไรกับเรารู้ว่ามันไม่ inactive เท่านั้นเอง เป็น black hole ที่ใหญ่มากไปรู้นู่นห่างไกลตั้ง 1,300 ล้านปีแสงแต่ในกาแล็กซี่เรากลับไม่รู้นอกจากนั้นยังมีไอ้พวก dark matter dark energy ที่มหาศาลที่มนุษย์ไม่รู้ซึ่งล้วนแล้วแต่ เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ จะทำให้มนุษย์ได้รู้ ในบางส่วนนั้นเพราะมันเป็น ก้อยเป็นเกต ที่อัลลอฮ์จะเปิดเผยให้ทั้งนี้เพื่อที่ให้มนุษย์นั้นได้ประจักษ์ว่า อัลกุรอานนั้น เป็นสัจธรรม กุรอานไม่จำเป็นต้อง เขียนอะไรให้หมดทุกอย่าง แต่กุรอานนั้นเขียนในสิ่งที่จะทำให้เราได้รับฮิดายะห์ให้เรามีอีหม่านเพิ่มขึ้นเท่านั้นเป็นหลักการใหญ่ๆเป็นสิ่งที่จะสร้างอีหม่านเพราะฉะนั้น มุมินผู้ศรัทธาทุกท่านครับ เรา คงไม่มีอะไรสำหรับเหตุการณ์นี้นอกจากเรา เพิ่มพูนอีหม่านและเราเชื่อมั่นในอัลลอฮฺตะอาลาเพิ่มมากยิ่งขึ้นเท่านั้นอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาห์حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على نبينا وحبيبنا وشفينا وذكرنا ومولانا محمد. اللهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل الباطل وارزقنا اجتنابه.
اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل منا ولا بيننا شقيا ولا محروما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.